หนึ่งนาทีกับกปถ.
การป้องกันอุบัติเหตุรถพุ่งตกทางด่วน ผู้ขับขี่ควรศึกษาจุดขึ้นลงทางด่วนให้แม่นยำ เพื่อเป็นการป้องกันอุบัติเหตุจากความไม่ชำนาญเส้นทาง หมั่นสังเกตป้ายบอกทาง ใช้ความเร็วตามป้ายกำหนดความเร็ว รวมทั้งระมัดระวังการขับรถผ่านเส้นทางเบี่ยง โดยเฉพาะทางแยกรูปตัววาย เพราะเป็นจุดที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งทีเดียวนะครับ ถ้าหากขับรถด้วยความเร็วสูง จะไม่สามารถเบี่ยงเข้าเส้นทางได้ทัน ส่งผลให้รถพุ่งตกลงจากทางด่วนและต้องไม่แซงรถหรือเปลี่ยนช่องทางกระทันหัน เพราะว่ารถที่วิ่งบนทางด่วนมักใช้ความเร็วสูง อาจทำให้เกิดอุบัติเหตุเฉี่ยวชนกันได้ง่าย และที่สำคัญ ขับรถบนทางด่วนยามค่ำคืน ยิ่งต้องเพิ่มความระมัดระวังเรื่องความเร็วรถ เพราะอุบัติเหตุร้ายแรงบนทางด่วน มักเกิดในยามค่ำคืนที่ถนนโล่ง ขับขี่คล่องตัว ซึ่งยิ่งต้องลดความเร็วรถด้วยนะครับ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม